โอเคครับวันนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีการเปิดยังไงให้ได้ตัว6ดาวนะครับ ตอนนี้คือต้องได้ตัว6ดาวแน่นอน ทุกคนดูผมเลย โอเครับของก่อน อันนี้คืออะไรอะ What อ๋อโอเค เอาละเนี่ยทุกคนดูผมนะ ส่งอะไรมา ไป เนี่ยเดี๋ยวผมจะเปิดกล่องแรกไปก่อนเพื่อเรียกดวงโอเคจัดไป นี่คือสูตรง่ายๆเลย ปึ๊บเรียบร้อยครับ4ดาว ตอนนี้คือโอกาส6ดาวก็จะเพิ่มมา 1% นะครับทุกคน นี่ไม่ได้โม้มันคือความจริง โอเคลองอีกครั้งหนึ่ง 3 2 1ถ้าเกิดผมได้ตัวมังกรคือจบนะไอตัวเนี้ยผมไม่อยากได้เลยตัวดาบเนี่ย หมาชิบะใช่ไหม ไม่ใช่ละ โอเค 3 2 1ผมจะกดข้ามไปเลยนี่คือสูตรง่ายๆเลย ไม่ต้องไปหวังถ้ามันมามันจะมาเลยไม่ต้องหวัง ปึ๊บ มันจะไม่จบแค่นี้ ดูนี่คือผมจะไม่หวังนะ ปั๊บ จริงนะโอกาส 13% นะ อันนี้ไม่หวังนะปั๊บเรียบร้อยครับ5ดาว เนี่ยลองทำเหมือนผมดูคุณอาจจะได้ก็ได้ ไม่รู้ว่าแต่เรทผมแบบ เกมแม่งบอก 70% ไอ้สัส เชี่ยอะไรเนี่ย แย่ชิบหาย